สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิร์ดสุขุสุคนจ้า มาพบมาพ้อกันอีกคือเก่าพี่น้องกับช่องแม่ยายจอยจ้ามื้อนี้แม่ยายจอยจะเสนอเมนูผัดเผ็ดไก่บ้านจ้ะพี่น้อง มาเริ่มต้นขั้นตอนกันเลยจ้า ลงมือเฮ็ดเลยจ้าพี่น้อง เริ่มต้นเลยจ้าปรับกล่องให้พี่น้องเห็นก่อน ใส่น้ำมันไปก่อนจ้าพี่น้อง นิดนึง เราก็จะผัดพริกแกงเนาะจ้ะพริกแกงนี่แม่ยายจอยก็ได้ตำหัวสิงไข่ใส่อีกด้วยจ้ะเพื่อความหอมเนาะ ให้มันหอมๆพี่น้อง จ้ะ ให้มันหอมๆเลยนิดนึงพี่น้อง ผัด ผัดเครื่องแกงให้มันหอมๆ ให้มันออกกลิ่นหอมๆสักก่อนพี่น้อง ผัดเผ็ดไก่บ้านเนาะ ชุนแล้วพี่น้องเริ่มชุนแล้ว เฮ้ย ขออภัยด้วยจ้ะพี่น้อง ใส่ไก่ลงไปจ้ะ พวงไข่ไก่พวงไข่อ่อนก็ต้องใส่ที่หลังพี่น้องเพราะว่าพวงไข่อ่อนอ่ะแม่จอยได้ลวกสุกเรียบร้อยแล้วจ้ะ เพราะว่าคันเฮาบ่ลวกสุกก่อนมันจะ เละเนาะจ้ะเนาะ นี่ก็ผัดไปจ้ะ ผัดไปให้ไก่มันสุกเนาะพี่น้อง อ่าพี่น้องพอไก่สุกแล้วเราก็จะเอาพวงไข่ใส่เนาะพวงไข่อ่อนเนาะจ้ะใส่ลงไปจ้ะ เติมน้ำจ้ะพี่น้อง ตามด้วยลูกโดดจ้ะ น้ำตาลจ้ะ ปรุงรสตามใจมักของแต่ละคนเด้อจ้ะเด้อมักหวานมัก รสชาติแบบใดก็ปรุงเอารสดีจ้ะแล้วก็ชูรสจ้ะพี่น้อง ใส่หลายแสบหลายพี่น้อง บักพริก ชี้ฟ้า ให้สีสันสวยงามพี่น้อง น้ำปลาจ้ะ เดี๋ยวฝ่าวใส่หลายพี่น้อง จังค่อยเติมจังค่อยชิมเอาจ้ะ เราก็จะชิมรสชาติเบิ่งแล้วจ้ะ น้ำปลาอีกนิดนึงพี่น้อง จ้าโอ้เป็นตาแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ ใส่กระชายลงไปค่ะพี่น้อง มื้อนี้ขาดอย่างนึงพี่น้องขาดใบอัน กะเพราหัวเสือน่ะนะพี่น้อง พริกไทยอ่อนจ้ะ แล้วก็ใบมะกรูดพี่น้อง นี่ละจ้าพี่น้อง ให้ใบมะกรูดกระชายสุกนิดนึงก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วพี่น้องสำหรับเมนูผัดเผ็ดไก่บ้านเนาะพี่น้องเนาะใส่พวงไข่อ่อนน้ำพี่น้องแซ่บๆน้ำกันจ้าพี่น้องไปกินข้าวกินน้ำน้ำกันกับแม่ยายจอยเด้อจ้าเด้อสำหรับเมนูผัดเผ็ดไก่บ้านจ้าพี่น้องแซ่บๆจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกเทื่อนึงพี่น้อง มา มากินข้าวนำกันพี่น้องเฮ็ดแล้วก็มากินนำกันเลยจ้าแซ่บๆจากฝีมือแม่ใหญ่จอยอีกแล้วจ้าพี่น้องแซ่บๆนำกันจ้า ก่อนจะไปเบิ่งคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ใหญ่จอยเด้อจ้าเด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่ใหญ่จอยนะจ้าพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่จ้า มาจากแซ่บๆนำกันเฮ็ดเองแซ่บเองพี่น้องแซ่บอีหลีลูกโดดกินเมนูใดก็ยังปั่นข้าวเหนียวอยู่คือเก่าพี่น้องปั่นข้าวเหนียวกับป่นกับแจ่วถ้วยหน่อยคือเก่า <laughs> พวงไข่อ่อนพี่น้องเครื่องสมุนไพรก็กินได้เบิดพี่น้องแซ่บค่ะพี่น้องเฮ็ดแล้วเราก็กินร้อนๆเนาะพี่น้องเนาะ กินบ่ปากบ่เว้าพี่น้อง คนสิอ้วนกินหยังกะแซ่บเพิ่นว่า แม่นอีหลีนะพี่น้อง เบิดเท่านั้นพี่น้อง ความแซ่บ อืม ใส่ลูกโดดไปนำ อืม กินหอมใบมะกรูด ดอกกระเจียวอ่อนๆพี่น้อง อืม แซ่บสะใจครับพี่น้อง <laughs> เขาเบิดพอดี เขาเบิดกระติบหนึ่งพอดีแม่ยายจอยกับอิ่มพอดี ข้าวเหนียวห้าบาทพี่น้อง อ๋อเอาละจ้ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้แม่ยายจอยก็จะขอตัวลาไปซ้ำนี่ละจ้าพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าเด้อผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้องสำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า